หนักแน่งานนี้พายุลูกใหญ่มากพุ่งสู่อ่าวไทย สวัสดีค่ะวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากที่แอดมินและทีมงานได้ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าพบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นและมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุได้ ซึ่งอาจเคลื่อนตัวเข้ามาสู่บริเวณประเทศไทยส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ ซึ่งจะมีรายละเอียดเป็นเช่นไร หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะเข้ามาส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยในช่วงวันไหน และจะขอพาทุกท่านไปติดตามดูกันว่าแนวโน้มลักษณะอากาศในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นไปในทิศทางใดไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนบน ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้คาดหมายเอาไว้ว่าในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรและพิษณุโลกอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ด ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส จากนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้มีกำลังอ่อนในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงโดยบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากโมเดลจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีลมแรงโดยมีอากาศเย็นในตอนเช้า ในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างจึงทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนอกจากที่เราต้องเฝ้าจับตากับฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นในช่วงแรกและจะมีอากาศเย็นในช่วงถัดไปแล้ว ให้ทุกท่านมาจับตาดูกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันที่หนึ่งธันวาคม โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะค่อยๆเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่สองธันวาคม หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆมาทางบริเวณปลายแหลมยวนพร้อมทั้งคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นซึ่งจากโมเดลชี้ให้เห็นว่ามีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุได้และเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในวันที่สามธันวาคม ลักษณะดังกล่าวนี้ส่งผลทำให้บริเวณประเทศเวียดนามจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากพร้อมทั้งจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ หลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณปลายแหลมยวนพร้อมทั้งค่อยๆเคลื่อนลงสู่บริเวณทะเลอ่าวไทยในวันที่สี่ธันวาคมซึ่งหากมีแนวโน้มเป็นไปตามคาดหมายนี้ก็จะส่งผลกระทบทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งบางพื้นที่ จากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งในบริเวณภาคใต้ทางด้านฝั่งตะวันออกของประเทศไทยในวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคม โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในบริเวณภาคใต้ตอนกลางนี้จะส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ตอนกลางมีฝนตกหนักถึงหนักมากรวมทั้งจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นๆจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก แต่ต้องขอแจ้งกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเอาไว้ก่อนว่านี่คือการคาดหมายลักษณะอากาศในระยะไกล อาจมีปัจจัยอื่นใดเข้ามาส่งผลกระทบทำให้ลักษณะอากาศเปลี่ยนแปลงซึ่งปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อหย่อมความกดอากาศต่ำอย่างมากนั่นคือมวลอากาศเย็นที่มีอิทธิพลในช่วงนี้ หากมวลอากาศเย็นมีกำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุมถึงในบริเวณประเทศไทยมวลอากาศเย็นซึ่งเป็นตัวการสำคัญอาจเข้ามาทำลายโครงสร้างของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวทำให้อ่อนกำลังลงหรือสลายตัวลงในที่สุดก่อนทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุก็อาจเป็นไปได้ แต่หากในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงหย่อมความกดอากาศต่ำนั้นก็อาจมีทิศทางการเคลื่อนตัวเป็นไปตามที่โมเดลได้คาดหมายและจะส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยของเราทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้นั่นเอง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศต่อเนื่องซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบหากมีแนวโน้มลักษณะอากาศรวมถึงการทวีกำลังแรงขึ้นของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือแม้แต่ทิศทางการเคลื่อนตัวเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดจะรีบแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อไปค่ะ อย่างไรก็ดีในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งจึงขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเป็นประจำพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พร้อมทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ